สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่า iOS สิบจุดสอง ให้ Emotion Icon สวยขึ้น น่ารักขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตึ้ง เปลี่ยนภาษาหน่อยนึง เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าสังเกตกันดีๆเนี่ย ตัวเงาแล้วก็ความคมของไอคอนเนี่ย มันดูดีขึ้นนะครับ และถ้าใครใช้บ่อยๆก็อาจจะพอเห็นว่ามันมีบางอย่าง หรือมีบางบางตัวเลยแหละ ที่มันเพิ่มเข้ามาในในในล็อตเก่าที่ไม่มีมาก่อนนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยของไอคอนเนี่ยมันถูกปรับปรุงให้อยู่ในในรูปลักษณ์ที่สวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็ดูดีขึ้นนะครับ ถ้าใครอยากได้ไอคอนสวยๆพวกเนี้ยไว้ใช้นะครับ ก็ไม่ต้องมาลังเลนะครับ ว่าอยากจะอัพหรือไม่อัพดีก็อัพไปเลยครับ อัพเป็น สิบจุดสอง นะครับ ซึ่งผมก็ลองใช้ดูก็เรื่อง speed ความเร็วก็ไม่ได้แตกต่างนะครับ แต่ว่ามันได้ความสวยงามเพิ่มขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ Message ซึ่งผมว่ามันน่าสนใจกว่านะครับอ่ะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราจะส่งข้อความเนี่ย ในแบบเดิมๆที่เรากดปุ่มซ้ายมือเนี่ย มันก็จะมีลูกเล่นประมาณว่าส่งภาพส่งวิดีโอไปพร้อมกับข้อความ หรือว่าจะส่งเป็นแอนิเมชันเล็กๆนะครับ โดยการเลือกสีแล้วก็ทำตามไกด์ทางด้านขวามือที่ให้ใช้นิ้วเดียว สอง นิ้ว กดค้างดึงขึ้นดึงลงแล้วให้เป็นภาพต่างๆเนี่ย นั่นคือในในเวอร์ชันเก่าก็ทำได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเราจะไปโหลดแอป ไม่ใช่โหลดแอป โหลดไอคอน ก็คือโหลดแอปนั่นแหละครับ โหลดแอปที่เป็นเกี่ยวกับไอคอนจาก Apple Store มาติดตั้งในเครื่อง อันนั้นก็ถือว่าไปโหลดต่างหาก แต่ที่ผมจะนำเสนอวันนี้มันจะเป็นลักษณะของแอนิเมชันที่มากับข้อความบน สิบจุดสอง นะครับ เดี๋ยวผมขอทดสอบเป็นตัวอย่างให้ดูอันหนึ่งนะ ให้เครื่องมันพิมพ์ให้ละกัน สวัสดีจ้ะ คราวนี้พอผมจะส่งแอนิเมชันพร้อมกับข้อความอันเนี้ย ให้เราเอานิ้วอะครับ กดทางลูกศรทางด้านขวามือค้างไว้นะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ ลูกเล่นแรกก่อนนะครับ ทุกอย่างจะทำงานบนตัวข้อความหมดเลยนะครับ อย่างเช่นตัวแรกเนี่ย ดาวกระจายนะครับ ตัวต่อไปมาแบบนุ่มนวลนะครับ ตัวต่อไปมาแบบดีด่านิดนึงนะครับ แล้วก็หรือจะมาแบบหนักแน่นหน่อย อ่า แต่ว่าที่มันน่าสนใจแล้วดูสวยงามเลยต้องคือสกรีนครับ ดูทางขวามือนะครับ เอานิ้วแตะตรงคำว่าสกรีน ตึ้ง นี่ สวัสดีไม่พอให้ให้บอลลูนหลายลูกด้วยนะครับ เป็นลูกโป่งสวยๆไปนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนแอนิเมชันเนี่ย ก็ให้เอานิ้วตวัดไปทางด้านซ้ายของหน้าจอนะครับ อืม อันนี้ก็ดูแบบ ปาร์ตี้ขึ้นมานิดนึงนะครับ แบบดีใจยินดีด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ หรือจะเป็นแบบนี้นี่ฉันจีบเธออยู่นะ ให้รู้ไว้ฉันให้หัวใจเธอเลยวันนี้นะนะครับ ส่งเป็นความรักให้กันนะครับ หรือจะเป็นแบบนี้วันนี้วันศุกร์ ก็อยากชวนไปเที่ยวครับ <laughs> ไปแดนกันนิดนึงก็น่าจะครื้นเครงดีนะอ่าหรือจะเป็นแบบนี้ เปลี่ยนโหมดไปลอยกระทงกันไหมอ่า นะครับ ยิงพลุรอเลย หรือ อ่าออกแนวเหงาๆนิดนึงนะครับ ส่งยิงดาวไปให้นะครับ แต่ที่ผมชอบที่สุดจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้จะสวยเหมือน ประกายดอกไม้ไฟเลยครับ ใกล้ๆนะครับ คือถ้าเราจะส่งให้เพื่อนนะครับ เราก็เอานิ้วกดตรงลูกศรขวามือซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะส่ง แอนิเมชัน background แบบนี้ส่งไปให้เพื่อนเรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นกับเฉพาะบนข้อความมันก็มีง่ายๆเหมือนกันนะครับ เอานิ้วแตะตรงข้อความครับ มันจะมีลูกเล่นเช่น ส่งหัวใจไป ชอบไม่ชอบ หัวเราะ ตกใจหรือเครื่องหมายคำถามให้กับตัวข้อความนั้นๆ อย่างเช่นผมจะส่งเป็นรูปหัวใจ ผมก็แตะที่หัวใจ เนี่ยฮะ มันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ และถ้าเกิดว่าเราต้องการจะแก้ไข ข้อความที่เราได้พิมพ์ไปแล้วอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถเอาทำได้นะครับ ก็แกะแตะที่ข้อความค้างไว้นะครับ แตะอันนี้ออกก็ได้ หรือแม้กระทั่งผมจะลบก็แตะซ้ำอีกทีนึง แล้วกดปุ่ม more เนี่ยครับ ถ้ากดถังขยะก็เป็นลบ ถ้ากดขวามือ ลูกศรขวามือก็จะกลายเป็น forward ส่งไปให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็วันนี้ สั้นๆง่ายๆ เห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยเอามา คุยกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าครั้งหน้าผมเจออะไรที่น่าสนใจอีก ก็จะเอามาแชร์ในช่องของผมอีกเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ